หนึ่ง นิก สโตเบรน วัย ยี่สิบสี่ ปี จากแคลิฟอร์เนีย ได้รับการบันทึกไว้ว่ามีลิ้นที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีความยาวถึง สิบจุดหนึ่ง เซนติเมตร วัดจากปลายลิ้นถึงริมฝีปากด้านบน สอง นักสะสมของที่ระลึกที่ใหญ่ที่สุด นิก เบนเนต วัย สี่สิบเจ็ด ปี จากแลงคาเชียร์ ได้ชื่อเป็นนักสะสมของที่ระลึกที่ใหญ่ที่สุด โดยเขาสะสมของที่ระลึกจากเจมส์บอนด์ โดยมีของสะสมอยู่ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ชิ้น สาม ยิงธนูด้วยเท้าที่ไกลที่สุด แนนซี่ ซิกเกอร์ วัย ยี่สิบหก ปี จากแคลิฟอร์เนีย สามารถใช้เท้าของเธอ ยิงธนูเข้าเป้าที่มีขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ด้วยระยะทางไกลถึง หกจุดศูนย์เก้า เมตร สี่ ตีกอล์ฟด้วยไม้กอล์ฟที่ยาวที่สุด คาเทน มาส ชายวัย สี่สิบเก้า ปี จากเดนมาร์ก ใช้ไม้กอล์ฟที่มีความยาวถึง สี่จุดสามเจ็ด เมตร ในการหวดลูกกอล์ฟไปได้ไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่หก เมตร ห้า รถคาราวานที่เล็กที่สุด ยานิก รีส ชายวัย สี่สิบสาม ปี ได้สร้างรถคาราวานที่มีขนาดเล็กที่สุด โดยมีความยาว สองจุดสามเก้า เมตร สูง หนึ่งจุดห้าสาม เมตร และกว้าง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เมตรเท่านั้น โดยมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม แต่รถของเขามีทั้งเตียงนอน โคมไฟ ทีวี อ่างล้างจาน และห้องครัวอีกด้วย หก ช้อนอยู่บนหน้าเยอะที่สุด คาลิบอร์ แจบราโนวิก ชาวเซอร์เบีย สร้างสถิติโลกโดยการนำช้อนขึ้นมาติดไว้บนใบหน้าของเขาได้สูงสุดถึง สามสิบเอ็ด อันเลยทีเดียว เจ็ด ฝังเข็มในหัวเยอะที่สุด เว่ย เฉิงซู ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในตุรกี ได้สร้างสถิติโลกที่น่าสยองนี้ขึ้น โดยนำเข็มทั้งหมดจำนวน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เล่ม ฝังเข้าไปในหัวของเขา แปด ทำลูกโป่งแตกด้วยหลัง จูเลีย กันเดล ชาวเยอรมนี สามารถใช้หลังของเธอบีบลูกโป่งให้แตกได้สามลูกภายใน สิบสอง วินาที ถือเป็นเวลาที่เร็วที่สุดแล้ว เก้า ยกโต๊ะด้วยปาก จอร์จ คริสติน จากลักเซมเบิร์ก สามารถใช้ปากยกโต๊ะที่กว้างถึง สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เมตร และหนัก สิบสอง กิโลกรัม พร้อมกับคนอีกหนึ่งคนที่หนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ที่นั่งอยู่บนโต๊ะอีกด้วย สิบ ทำลายกระป๋องด้วยแส้ อดัม วินริส ชาวสหรัฐ สามารถใช้แส้ฟาดทำลายกระป๋องได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม กระป๋องภายใน สาม นาที